ดูปลา ดูปลา เห็นไหมครับ เนี่ย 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 เหมือนปลากัดหรือปลาหมัด ต้นตระกูลปลากัดนะนี่ ดูพี่ ดู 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 ลูกพี่ลูกน้องกับปลากัดเลยครับ ปลาหมัดนี่ เหมือนปลากัดเลย บ้านผมได้แต่ปลาประเภทนี้นะครับ ปลากัดบ่มีเลย นี่มันปลากัดตัวนี้ เฮ้ย เหมือนคือๆ นะพี่ๆ คือปลากัดมากเลยที่นี่ เอ้า ไหน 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 ไป ดูก่อนด้วย ไปแล้ว ไปแล้วคุณ ดูครับ เต็มเลยนี่ ว้าว อย่าลืมกดติดตาม